นี่นี่คือลูกเจ้าแสนกลนะครับ ไก่บ้านพี่เขาซื้อมาจากชลบุรีนะครับ ลูกเจ้าแสนกล ลูกแสนกลมีสองตัวนะครับพี่เขาซื้อมา นี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง สวยไหม ลูกเจ้าแสนกล ตัวนี้สองตัวนี้พี่เขาไปซื้อมาเองนะครับจากชลบุรีจากฟาร์มนะครับ เขาขับรถไปรับเองเลยนะครับ โคตรยังสวยตัวนี้ สีเยีย ไก่บ้านพี่เขาเยอะนะครับ ส่วนมากเขาซื้อมาเล่นกันเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเตะแล้วนะครับ มีแผลที่หน้าด้วย ตัวนี้ ต่อยังไม่ขึ้น มากนะครับไก่ยังเป็นไก่หนุ่มอยู่นะครับ สวยจัดเลย ผม ผมชอบตัวนี้นะครับแต่แต่ตัวตัวนั้นก็สวยตัวนี้ก็สวยครับ